สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการปราบตัวของบอส แมงกะพรุนนะครับนี่นะครับ แมงกะพรุนสายนะทุกคนนะ จอมโหดนะครับ วิธีการก็คือเราต้องมีพลังของตัวปลาหมึกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัวแมงกะพรุนมันก็จะปล่อยลูกพลังใส่เราเรื่อยๆเห็นไหมทุกคน วิธีการก็คือเราก็ใช้ skill นะครับ หลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับ ใช้ skill นะครับ ผลักนะทุกคนนะผลักบอลนะครับ เข้าไปหามันนะครับ เล็งให้แม่นครับเนี่ย เราดูนะตอนจังหวะมันปล่อยบอลออกมานะครับ แล้วก็อยู่ให้ตรงอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็กดผลักบอลนะครับฟิวเข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะทำ damage ได้นะ เสร็จแล้วก็ผลักนะครับ ฟิวเข้าไปนะครับ ประมาณแบบนี้เนาะ ส่วนมันก็จะปล่อยระเบิดเข้ามาใส่เรานะครับ เวลามันยิงกระสุนมาหาเรานะครับ เราก็ยิงกลับไปอย่างนี้เลยครับ <laughs> เป็นไงทุกคน จริงๆแล้วเราอยู่ตรงข้ามเนี่ยเรายืนเฉยๆแล้วก็กด skill ค้างไว้อย่างเงี้ย แล้วก็หันหน้าไปทางมันนะครับ มันก็จะโดน damage ตัวเองเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันปล่อยพลังมาเดี๋ยวมันมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมันก็โดนผลักกลับไปนะครับ เห็นไหมแล้วก็ปล่อยพลังค้างไว้อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สู้ง่ายที่สุดละในมวลหมู่สัตว์ใต้น้ำนะ นี่ครับก็เรียบร้อยครับ ตัวบอสแมงกระพรุนสายนะครับ ง่ายๆเนาะง่ายๆ ซึ่งเราเอาชนะมันแล้วเราจะได้กล่องด้วยนะทุกคนนะตำแหน่งมันก็อยู่ตรงกลางตรงเนี้ยนะครับไอตรงที่ลานใหญ่ๆตรงนี้นะครับ มันจะมีบอสแมงกะพรุนสายอยู่นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ